สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry Food Truck กันนะครับผม ครับผม คันนี้นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไมล์ สองพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับผม คันนี้ฟู้ดทรัคนะครับ ตกแต่งครบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับผม มีเคาน์เตอร์สองข้างนะครับ แล้วก็มีซิงค์น้ำ ปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำทิ้งเรียบร้อยนะครับ หลังคากุในเรียบร้อย ระบบไฟ มีสปอตไลท์นะครับ มีอินเวอร์เตอร์นะครับ มีพัดลม ครบครันเลยครับผมคันนี้ พร้อมค้าขายได้เลยครับคันนี้ ไมล์น้อยมาก สองพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับผมคันนี้ ปูพื้นมีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ยังใหม่อยู่นะครับผม หลังคากุในเรียบร้อยนะครับ รถมือแรกนะครับ ปี ยี่สิบสาม เครื่องเดินเรียบนิ่งมากเลยครับผม ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ใหม่มากเลยครับ เหมือนป้ายแดงเลยครับ สีสะดุดตาดีนะครับผมคันนี้ครับ มีเคาน์เตอร์บาร์เรียบร้อยนะครับผม ซิงค์น้ำ ปั๊มน้ำนะครับ อินเวอร์เตอร์ แบตเตอรี่สำรองครบหมดครับผม เบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้สายพ่วงแบตไฟบ้าน ไฟ ไฟบ้านนะครับผม สายพ่วงไฟบ้านนะครับผม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เดือนกรกฎาคมนะครับ วิ่ง สองพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับจะขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับผม ขอบคุณมากครับ